วันนี้นะครับโอ๊ตอยากเป็นมานานแล้วกับการทำ What in my bag ในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับ แค่รูปทรงกระเป๋าและพวงกุญแจต่างๆ น่าจะพอเดาบุคลิกก็ได้ว่าโอ๊ตเป็นคนยังไงเนอะซึ่งเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีมือถือเครื่องหลักๆนะครับก็ iPhone สิบห้า Pro Max เครื่องสำรองนะครับเป็นตัวนี้ครับ Xiaomi สิบสี่สำหรับใช้ถ่ายรูป แล้วก็อีกอันหนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหูฟังนะครับก็ตัวนี้เป็น AirPods สาม นะครับมีกุญแจรถข้างในมีน้ำยาบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยเห็นจะเป็น power bank นะครับก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าเคยพกก้อนใหญ่กว่านี้นะครับแต่ตัวเนี้ย หมื่น มิลลิแอมป์มีขนาดเท่านี้เอง อันนี้คือตัวกล่องนะครับเผื่อใครอยากไปซื้อตามเพราะว่าโอ้ต้องขออ่านนิดนึงชื่อรุ่นมันยาวนะครับ ตัวนี้คือ PISEN Power Tiny สามสิบ วัตต์หมื่นมิลลิแอมป์ with Dual Cable Power Bank นะครับคือตัวเนี้ยกล่องก็จะเป็นขาวๆเหลืองๆแบบนี้แหละนะครับ สีที่โอ๊ตเลือกมาใช้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเข้ากับบุคลิกมากคือสีม่วงแต่เป็นม่วงอ่อนๆนะครับ ถ้าดูตามหน้ากล่องแล้วนะเขาก็จะมีบอกคุณสมบัติไว้เลยว่าตัวนี้เห็นไหม พี ดี สามจุดศูนย์ ชัดเจนมากอันใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะบอกเลยว่ารองรับการชาร์จ สามสิบ วัตต์นะครับอ่าตรงนี้มี built-in สายมาให้นะครับสองสายด้วยกัน แล้วก็มีหน้าจอ แอล อี ดี มาให้ ซึ่งมันก็จะเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวกล่องอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะมีมาตรฐานมอกบอกเอาไว้ และข้างๆกันที่มี คิว อาร์ code เนี่ยไม่ได้มีมาเก๋ๆนะ เราสามารถสแกนเข้าไปดูได้นะครับ ในนั้นเนี่ยเขาก็จะแสดงเลยว่ามีใบอนุญาตนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย แล้วก็ยังมีdetail ลงไปอีกนะครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมทั้งในเรื่องของความจุความปลอดภัยนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็อุ่นใจได้ ในกล่องจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเข้าใจยากเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากตัว power bank ที่โอ๊ตแกะมาใช้งานแล้วเนี่ย ก็จะมีใบเล็กๆอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ใบเล็กๆก็จะเป็นเหมือนแบบนี่ คู่มือไหม user manual นะครับง่ายๆ บอกว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็สายชาร์จตัวนี้เป็น A to C สำหรับชาร์จไฟเข้าไปที่ตัว power bank ตัวดีไซน์เนี่ยจริงๆนะเขาออกแบบมาดูจากภายนอกมันเหมือนกับกระเป๋าเดินทางนะครับ มันมีความเป็นเส้นๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็ขนาดกระทัดรัดกระปุกกระปิกดูแน่นๆดี อันนี้นะครับตัวสายชาร์จโดยรอบเนี่ยนะก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยสิ่งที่โอ๊ตชอบมากๆเกี่ยวกับ power bank ก็น่าจะเป็นตัวจอ แอล อี ดี ที่มีมาให้นะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนๆถ้าจำกันได้ power bank ก็จะมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์ไฟดวงๆอ่ะให้เราเดากันเองว่าเหลือเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกเลย ซึ่งเราจะรู้นะว่าตัวเนี้ยเหลือเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะมีพอร์ต Type C อีกพอร์ตหนึ่งนะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นตัว Input เข้าไปได้คือชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปที่ตัว power bank หรือต่อออกมาเพื่อชาร์จออกมาก็ได้นะครับ แต่ที่ชอบและสะดวกมากๆน่าจะเป็นสายนะครับ สายแรกก่อนละกัน อันนี้เป็น Type C ที่เราใช้บ่อยสุดๆ เพราะว่าชาร์จตัวมือถือนะครับ ตัวสายเองไม่ได้ยาวมาก แล้วก็มีที่เก็บให้เรียบร้อย ซึ่งตรงนี้เราสามารถรูดได้นะ เออ ตรงเอ่อเราเอานิ้วเข้าไปห้อยแบบนี้ได้ แล้วก็ถือมือถือชาร์จไปด้วยได้นะครับ ซึ่งก็ดีนะ มันทำให้เราถือได้ง่ายขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งคือ โอ๊ตใช้หูฟังที่เป็นตัว AirPods สาม เพราะฉะนั้นยังเป็น Lightning Port อยู่นะครับเขามีสายแบบนี้มาให้ช่วยชีวิตโอ๊ตได้หลายครั้งเหมือนกัน เพราะว่าบางทีโอ๊ตลืมชาร์จ AirPods ออกจากบ้านนะครับสำหรับกำลังไฟ Output นะครับจาก Power Bank ออกไปผ่าน Type C กำลังไฟนะที่เขาทำได้อยู่ที่ ห้าโวลต์ สาม แอมป์ เก้าโวลต์ สาม แอมป์ สิบสองโวลต์ สองจุดห้า แอมป์ สิบห้าโวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็ ยี่สิบโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับคือทั้ง สอง อันเนี่ยทำได้เหมือนกันเลยยกเว้นพอร์ต Lightning นะครับสาย Lightning ที่เขาให้มาเนี่ยตัวเนี้ยจะทำจ่ายไฟได้สูงสุดนะอยู่ที่ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์หรือว่า สิบสอง วัตต์นั่นเอง ถ้าเกิดต้องการกำลังไฟที่สูงกว่านั้นเนี่ยก็ต้องต่อสายผ่านพอร์ต Type C ด้านข้างนะครับผ่านสายที่รองรับนะและอุปกรณ์ที่รองรับกันนั่นเอง ส่วน Input เนี่ยถ้าตามสเปคก็คือทำได้เท่ากันนะครับ อย่างเมื่อกี้โอ๊ตลองชาร์จกลับเข้าไปนะครับวัตต์มิเตอร์แสดงผลอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์ สำหรับ PISEN ตัวนี้นะครับโอ๊ตพกพาในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้กับ iPhone สิบห้า Pro Max ต้องบอกว่าชาร์จได้ประมาณ สอง รอบก็คืออยู่ได้ทั้งวันแหละนะครับ แต่ว่า สอง รอบที่ชาร์จเนี่ยโอ๊ตไม่ได้ปล่อยให้มือถือของโอ๊ตแบตหมดที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยทุกรอบนะครับ เพราะว่าเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ๊ตก็จะเริ่มชาร์จกลับเข้าไปแล้ว ตัวนี้ก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันชาร์จได้ สองสาม รอบแล้วแต่เราในการชาร์จต่อครั้งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นโอ๊ตเนี่ยมี Poco เอฟ หก Pro อยู่นะครับซึ่งแบตเตอรี่เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยชาร์จด้วยตัวนี้กลับเข้าไป โดยที่แบตเตอรี่ใน power bank นะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตีซะ แปดพัน มิลลิแอมป์นะ ถ้าวัดจากความจุเต็มๆของเขาอะนะ ชาร์จกลับเข้าไปนะครับจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กำลังไฟค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าสูงสุดที่เขาชาร์จได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัตต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอ่ะถ้าหักลบกันแล้วเรื่องกำลังไฟเรื่องการชาร์จนะครับจาก แปดพัน มิลลิแอมป์หักตัวนี้ตรงนี้จริงๆแบตเตอรี่ความจุของเขาเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะแต่ว่าพอมันเหลือ สามเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์หักลบกลบหนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชาร์จมา power bank โอ๊ตเหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่า ถือว่าโอเคมากนะครับ ถ้าอิงจากทางสเปคของเขาที่หมื่นมิลลิแอมป์นะครับ ส่วนการชาร์จแบบ multi-port นะครับเขาสกรีนมาที่ตัว power bank เลยว่าทำได้ที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราชาร์จมือถือมากกว่า หนึ่ง เครื่องก็ต้องแลกมาเหมือนกันนะ กับการชาร์จที่ช้าลงนะครับ ก็ใน สาม แอมป์นะครับ ตามสเปคเนี่ยก็จะมีการแชร์กันบางเครื่องอาจจะได้ ศูนย์จุดห้า บางเครื่องอาจจะได้ หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า ไปนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในสเปคของเขานะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำคือถ้าเกิดชาร์จจริงๆเนี่ยนะมือถือแค่ สอง เครื่องก็พอครับ อีกอันนึงน่าจะเป็นพวกอะไรเล็กๆ อย่างเช่นหูฟังนะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็มีความสนใจนะครับ PISEN ตัวนี้มี สาม สีให้เลือกนะ สีม่วงที่โอ๊ตใช้นะครับ แล้วก็จะมีสีขาวกับสีฟ้า ก็ไปเลือกตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้ สีขาวก็กลางๆหน่อยแหละ เข้ากันได้กับทุกแบบนะครับ ต้องบอกว่ามีอีกรุ่นหนึ่งนะ อันนี้เป็นรุ่นกำลังไฟ สามสิบ วัตต์นะครับ จะอีกสเปคหนึ่งเนี่ยก็ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ กำลังไฟลดลง ตัวเครื่องก็จะเล็กตามไปด้วย ถ้าเกิดเป็นสายพกพาพกง่ายๆไปตัวนั้นก็ได้ครับ ไม่เน้นชาร์จเร็วมาก เน้นพกพาสะดวกสะดวก หรือถ้าเกิดจะเต็ม max แบบโอ๊ตจะมาตัวนี้ก็ได้โอเคเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะ แอดไว้ทุกสาขามีขายนะครับ โอ๊ตได้แอบเห็น สี่สองห้า ดีกรีก็มีขายเช่นเดียวกัน แล้วก็ร้านค้าชั้นนำน่าจะเริ่มวางขายกันแล้ว ถ้าเกิดสนใจก็ไปดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะป้ายยาสำเร็จนะครับ จากที่โอ๊ตเนี่ยใช้งานมาจริงๆ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ตัวหนึ่งที่ช่วยชีวิตได้หลายโอกาสอยู่เหมือนกันในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปป้ายยาออกมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ